เรื่องยาเสพติด ต้องคิดกันให้มากๆเดี๋ยวนี้ยุ่งยาก ยุ่งเหยิง ยาบ้าเต็มเมืองไฟลุกกันเป็นเพลิง นี่มันสร้างเรื่องยุ่งเหยิง ยา สงสารพ่อแม่ อยู่ที่บ้าน สงสารพ่อแม่ท่านโยกันที่บ้าน ไอ้ลูกไอ้หลาน เนรคุณ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฟังอาจารย์นำบุญ นี่ก็อย่าได้เครื่องคุณโยมเจ้าขา ออกข่าวโทรทัศน์ ไอ้ฉันละไม่อยากจะแล เรื่องลูกฆ่าแม่มากมาย โลกฆ่าพ่อ ดูแล้วก็ใจหาย นี่มันเกิดอะไร นกกันแล้วนา ให้บ้านเมืองเรา ปลอดยาเสพติดผู้ใหญ่จงช่วยกันคิดแก้ไข อบต.หัวสำโรงใครก็ใส่ใจ จัดกิจกรรมดีหลาย นายกจ๋า ให้น้องๆมานั่งฟังเทศ กุศล วิเศษ สดใส ให้หนูหนูสุขกาย สุขใจ ยอมหญิงยอมชาย วันนี้นา ให้ปลอดเสพติด กันนลพบุรี ให้ปลอดเสพติดกันทั้งลพบุรี สุขภาพจะได้ดี ไร้ โรคา
สาธุ